สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนพิเศษนะคะของห้อง6/5นะคะ เพื่อระลึกความหลังนะคะ เราก็จะทำวิดีโอนี้เก็บไว้ให้ดูภายหลังนะคะวันนี้จะทำอะไรกันบ้างคะลานาด
ก็จะทำการสัมภาษณ์เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ข้างหลังซึ่งยังไม่แคร์พวกเราอะไรมากเท่าไหร่นะครับ พวกเราก็จัดทำ VTR กันเอง
มาก
เสียงก็ดังนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากล้องหรือเปล่า นอกจากสัมภาษณ์นะครับ ก็จะให้เพื่อนบอกความรู้สึกที่มีเกี่ยวกับในห้องเกี่ยวกับเพื่อนๆกับในกลุ่มกันเองนะครับ เราจะสัมภาษณ์เป็นกลุ่มๆไปนะครับ เพราะง่ายดี
ค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าแต่ละคนจะมีวีรกรรมอะไรสุดแซ่บนะคะ ก็มาสัมภาษณ์เพื่อนกันเลยค่ะ
ไปครับไปไป
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับแก๊งพัดลมนะคะ อยากให้แนะนำตัวค่ะว่าชื่ออะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ โอค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ
สวัสดีครับระนาดครับผม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว อะไร
อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นแก๊งพัดลมอะคะ
เพราะว่าเวลาเรียนอ่ะ พัดลมอยู่ที่ไหนนะ เราก็จะไปอยู่ที่นั่นเรียกว่าแก๊งพัดลม
อ๋อ เพื่อนก็ถึงเหงื่อแตกกันทั้งห้องเลยใช่ไหมเนี่ย
ต้อง
จำมันไว้นะครับหนังหน้าพวกนี้นะครับทำเพื่อนเดือดร้อนนะครับ
สวยค่ะมากไปมากไปอ่ะนะ
จบตรงนี้ก่อนนะครับแล้วแก๊งพัดลมเนี่ยมีวีรกรรมอะไรที่น่าจดจำบ้างไหมครับ
เราไม่ค่อยมีวีรกรรมนะเพราะเราสวย
โอ้ยบาหลี
ที่พูดนี้คิดหรือยังครับผม
คิดแล้วอย่างดีต้องถามอุ้มเลย
โอเค
ก็วีรกรรมของกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับทั้งห้องมากกว่า ก็แบบว่าอย่างแบบ เราบางวันอ่ะ เรามันไม่ค่อยมีเรียนแล้วหรือว่ามีเรียนน้อยอย่างเงี้ย
เราก็พากันโดดใช่ไหม
เราก็แบบว่า เราไม่ได้พากันโดดเราคือแค่แบบอยากจะออกไปเพื่อกลับบ้านไปอ่านหนังสือ
No.
เราก็เลย
ใช่เหรอ ตายแล้ว
เป็นแกนนำในการที่ไปขออนุญาตออกนอกโรงเรียน ก็นี่ก็เป็นเรื่องหลักๆ
ต้องขอบคุณกลุ่มนี้นะคะ 6/5 ต้องขอบคุณ
จำได้ว่าวันนั้นมันอยู่แฟชั่นนะครับ เดี๋ยววันนั้นเหตุเกิดนี้คือวันพฤหัสป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันพฤหัสใช่ใช่
วันที่มีอาจารย์อาวุโสท่านหนึ่งเขาถามว่าทำไมขาดกันเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะวันนั้นค่ะ คือหนูก็ขอโทษค่ะ แต่ ก็
ก็มีใครก็ไม่รู้อะเซ็นด้วยนะ
วันปัจฉิมนี่เกตออกยัง
ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
แล้ว
ช่างไม่เป็นไรบอกได้เลย
Okay.
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ อยากจะให้บอกที่สุดของห้องค่ะ ว่าแต่ละคนจะแบบที่สุดยังไงที่สุดของห้อง
ที่สุด สอนเนาะ สอน
ที่สุดของห้องกลุ่มเราก็ยกให้สอนค่ะ ถามว่าสอนเป็นที่สุดด้านไหน ก็คงต้องตอบว่า สุดในทุกด้านนะคะโดยเฉพาะทรงผม
ทรงผม
ที่สุดมากต้องไปดู
ใช่
โอเคครับ แล้วก็ บอกความรู้สึกในใจต่อ เพื่อนๆในห้องแล้วก็กับกลุ่มตัวเองนี้ได้ไหมครับผม
ความรู้สึกเหรอ ตั้งแต่ แต่ร้องไห้ตั้งแต่อยู่ม.4 มาเนาะเราก็ผูกพันกันมากเลยตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานร่วมกัน หลาย ๆ อย่างอาจจะมีทะเลาะกันบ้างไม่บ้างอะบ่อยมากเลย แต่ว่า ยังไงเราทำงานร่วมกันมาแล้วก็ผูกพันกันมาเยอะทำให้เราอะมีความรู้สึกดีๆต่อกันแล้วก็ทำให้เราอะรักกันมากขึ้น มีใครพูดซึ้งกว่านี้ไหม
แค่นี้ก็ซึ้งแล้วน้ำตามา
พอไหม
ค่ะอยากจะขอสามคำให้กับห้อง6/5ค่ะ
น่ารัก
ค่ะขอบคุณค่ะ เราไปดูกลุ่มต่อไปกันเลยค่ะ
เราไปสัมภาษณ์กลุ่มอื่นเลยครับ
บ๊ายบาย